เยอะครับผมแต่คนไทยพุทธตายเยอะ
อืมอืม
ที่ที่เหลือนี่น้อยมากแล้วแค่แค่ หมู่บ้านแทบจะล้างแล้วบางหมู่บ้านล้างไปเลย
อืม อืม
ยิ่งวัดนี่ไม่ต้องพูดถึงบางวัดนี่ล้างไปเลยคือเขาไว้ใจไม่ได้ครับเอาตรงๆคนมุสลิมเนี่ยไว้ใจเขาไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง
ครับ ครับครับ
ไว้ใจเขาไม่ได้
แม้แม้จะพูดต่อหน้าปากหวาน
ครับ
เอ่อสมานฉันท์อะไรต่างๆแต่ลับหลังอีกอย่างหนึ่งเลย
ใช่ อย่างหนึ่งครับพี่เขาคนมีมีคนเคยเปรียบเลยนะคนโบราณคนคนแก่ๆสมัยก่อนที่เขาที่เขาแบบ อายุเยอะแล้วเนี่ยเขาเคยเปรียบเปรยไว้บางทีเขาก็ได้ไปอยู่คลุกคลีกับคนมุสลิมเลยเขาจนเขารู้ว่าเขาเปรียบเปรยมาเลยว่าถ้าเราเดินไปเนี่ย
ครับ
เราไปเจอเจองูกับเจอคนแขกเนี่ย เราจะทำยังไง
ก็เป็นคำเปรียบเปรยนี่มีมานานแล้วนะ
ถ้าเจองู มีมานานแล้วครับ ถ้าเราเจองูเนี่ยเราเดินเลี่ยงเนี่ยมันก็ไม่กัดเรา
อืม อืม
แต่ถ้าคนแขกเนี่ย เราเลี่ยงไปทางไหน ไม่พ้นแล้วครับพี่ มันเอาเราแน่
มัน มันก็ตามไปเล่นงานเรานะ
ใช่พี่ต่อให้เราไม่ทำอะไรมันเนี่ยมันทำพี่ มันทำแน่นอนมันเล่นเราแน่ เขาถึงเปรียบเลยว่าเจองูกับเจอแขกเนี่ยจะให้ตีตีใครก่อนจะตีอันไหนต้องตีแขกก่อนนี่แค่คำเปรียบเลยแต่เราไม่เคยตีเขานะ แค่คำเปรียบเลยให้ให้ให้เห็นภาพว่าคนแขกเนี่ย เขาเป็นยังไง เขาร้ายกาจยังไงหรือเขาแบบ อ่าคือ
มันชั่วจริงๆเลยนะ
ใช่พี่ถึงเราไม่ทำเขาเนี่ยเขาทำเราพี่แน่นอน
อืม
แน่นอนเลยพี่ไม่ทำอย่างหนึ่งก็ต้องอย่างหนึ่งคือทำให้เราเนี่ยอยู่ไม่ได้
อืม
ถ้าอยู่ได้ก็ต้องเปลี่ยนศาสนาทันที
อืม
ถ้าไม่เปลี่ยนก็อยู่ไม่ได้บางคนคนพุทธเนี่ยมาจากนอกพื้นที่มาทำมาหากิน มาจากภาคอื่นภาคเหนืออีสานก็แล้วแต่เมื่อก่อนคนพุทธเยอะนะ
อืม
พอหลังจากเหตุการณ์เกิดเยอะๆเนี่ยเขาก็ทยอยกลับกันไปหมด ก็มีบางส่วนที่ว่ามาได้คนมุสลิมผู้หญิงผู้ชายก็ต้องเข้าทางเขาหมด
อืม
เขาไม่ให้เข้ามาทางเราหรอกพี่
อืมอืม
บางคนก็แค่นึกแค่ว่าเอออ๋ออิสลามก็แค่นั้นเองศาสนาอิสลามคงไม่มีอะไรมั้ง คือก็อยู่ด้วยกันได้ก็เข้าศาสนาอิสลามไปแต่พอไปเจอจริงๆปุ๊บเนี่ยบางคนถอยหลังเลยนะอยู่ไม่ได้
คิดว่ามุสลิมในพื้นที่ สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่คิด อคติคิดเกลียดชังคนไทยพุทธในพื้นที่เนี่ยนะมันจะอยู่แค่ สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ไหม คิดว่ามันจะลามวิธีคิดแบบเนี้ยไปที่จังหวัดอื่นๆทั่วประเทศไหมฮะ
ลามครับพี่แน่นอนเลย เพราะตอนนี้เนี่ยคนพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยไปกว้านซื้อที่ดินไว้แถวภาคเหนืออีสานเนี่ยเยอะแยะไปหมด เหมือนเขาเป็นรถแม็กก็อย่างเดียวที่ที่อปสมาพูดเนี่ย
อืม
ที่ผมฟังอยู่ประจำเนี่ยคือใช่เลยพี่นี่ผมไปติดต่อพี่อยู่ตั้งนานแล้ว
อืม
ผมยังติดต่อกลุ่มอปสไม่ได้เดี๋ยวพี่ไอออกมาพูดนี่คือชัดเจนเลยพี่ ชัดเลยพี่
อืม
คือใช่เลย เขาไปกว้านซื้อที่ข้างบนไว้ตั้งเยอะแหละเขาเตรียมโยกย้ายกลุ่มของเขาเนี่ยคือพวกไงเขาจะกลืนเราทั้งระบบเลยเขาก็เหมือนกาฝากนะพี่
คือคือมีมีคนไทยพุทธอยู่ที่ไหนเขาจะตามเข้าไป เป็นกาฝากแอบเข้าไปอยู่
ครับแล้วก็จะดูดกินเอาเอาเอาเลือดเนื้อของเรานี่แหละ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะแทงรากลงไปจน ต้นเดิมตายแล้วก็เขาก็จะแทงรากของเขาลงไปแทน
อืม
ประทานโทษผมผมนี่ผมเปรียบเลยนะ
ชัดชัดเลยชัดเลยใช่
มันประมาณนี้แหละ อย่างเราก็คือเป็นต้นไม้ใหญ่คือเหมือนประเทศไทยนี่แหละ
อืม
ก็มีกาฝากมาอยู่มาเกาะอยู่
ครับ อืม
แล้วก็อาศัยดูดเลือดเนื้อของเรานี่แหละกิน
อืม เพราะว่าเขาเพราะคำสอนเขาให้ทำวิธี ทุกทางเพื่อจะ ทำลายคนคนไทยพุทธคนไทยศาสนาศาสนา
ครับ เป็นศาสนาเป็นความเชื่อที่ไม่เอื้อสำหรับการอยู่ของคนโดยส่วนรวมไม่เอื้อที่สำหรับคนที่จะอยู่โดยส่วนรวมเนี่ยเขาไม่เอื้ออะไรสักอย่างเลย
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าคนอื่นอยู่กับเขาไม่ได้ เขาเองน่ะอยู่กับคนอื่นน่ะไม่ได้พี่ ไม่ว่าประเทศไหนๆก็แล้วแต่ที่มีกลุ่มเขาอยู่เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่าอยู่ที่ว่าแต่ละประเทศหรือแต่ละชุมชนเท่านั้นเองว่าเมื่อมีคนอย่างนี้อยู่เนี่ยคือเขาจะเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คือยังไงเขาเป็นอย่างนี้แหละเขา
เอ๊ะแล้วมันไม่มันไม่มีแบ่งเลยว่ามุสลิมดีๆกับมุสลิมที่เป็นกบฏที่คิดร้ายต่อคนต่างศาสนามันไม่มีแบ่งเลยฮะหรือว่ามันมันจะถูกกลืนไปว่าต้องคิดแบบเดียวกันหมด
คือเขาเป็นอย่างนี้กันกันทุกคนนั่นแหละแต่อยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่อะไรทำอะไรได้หรือทำอะไรไม่ได้ที่ผมมองอะนะ แต่สรุปแล้วเขาก็เหมือนเป็นแข้งเป็นขาเป็นเป็นอะไรเขาเรียกอะ เป็นจิ๊กซอว์หมดเลยเป็นลูกโซ่กันหมดเขาจะประคับประคองกลุ่มของเขากันหมดเลย คือเขาไม่ช่วยอย่างหนึ่งเขาก็ช่วยอย่างหนึ่ง